อือหือ ท่อนี้มันเหมาะกับรถเราจริงเว้ย
โอ้โห เพื่อนบอล รถนายทำเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ไหน ลองโชว์ให้เราดูหน่อยสิ
ได้ดิเพื่อน
โอ้ยอดจริง นายเคยดอนเราเลยเพื่อน
เฮ้ยใครวะ ไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจคนอื่นเขาบ้างเลยหรือไง
ฉันเอง แกจะทำไม นี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้ว ยังจะมาสตาร์ทรถแล้วเบิ้ลเครื่องให้มันเสียงดัง เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง ถ้าทำนิสัยไม่ดีแบบนี้ ฉันจะยึดรถมอเตอร์ไซคันนี้ของแก ไม่ให้แกขี่ต่อไป
แม่จ๋าหนูขอโทษนะแม่ ต่อไปนี้หนูจะไม่ แว้นรถเสียงดังให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอีกแล้วครับ
ถ้าคิดได้อย่างนี้จริงๆก็ดี หัดเกรงใจคนอื่นเขาบ้าง ถ้าคนอื่นเขาทำเสียงดังใส่บ้านเราบ้างล่ะ แกจะว่าไง เข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้
ครับแม่
เร็ว
ยอดเลยเพื่อนบอล นายคือไอดอลเราจริง
อืม ดีนะครับเนี่ยที่แม่เขามาเตือนเอง ถ้าเป็นคนอื่นอะแม็กว่าป่านนี้ต้องใช้กำลังไปแล้วล่ะครับ
นั่นน่ะสิครับน้องแม็กน้องแม็กเห็นแบบนี้แล้วก็ต้องดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับว่าห้ามทำตามเด็ดขาดนะ อืม
แม็กก็คิดนะ ถ้าสมมุติพี่บอลเขาออกไปลองท่อข้างนอกที่ถนนใหญ่แบบนี้
อืม ครับ
ก็คงไม่ต้องเกรงใจใครแล้วใช่ไหมคะพี่เต้ แม็กรู้ครับแม็กเรียนมา
เออเดี๋ยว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 น้องแม็กใจเย็นๆก่อนไปเรียนที่ไหนมาไม่ใช่
อ้าว
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องให้ความเกรงใจกับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกๆคนเลยนะครับเพราะเสียงของท่อเนี่ยมันอาจจะไปสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นๆได้แล้วการไปลองท่อลองรถในถนนใหญ่แบบเนี้ยก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
หูยถ้ารู้ว่าอันตรายแบบเนี้ยน้องแม็กอาสาไปกับพี่เต้ดีกว่า
อืม
ปลอดภัยที่สุดแล้วครับ
ใช่ไปกับพี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว